สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนท่านกันด้วยนะครับผม เอา โอเค ก็ มาล่ามิมกันนะครับผมวันนี้ นี่มิมก็ได้มาแล้วครับผม แต่ว่าผมจะให้พาน จักรนะครับเป็นคนเอา ผมเป็นคนไปหักมาแล้วครับนี่ ให้พานจักรเป็นคนเอาครับ
ว่าหาตายยัง เมื่อจัก
เอาตัดมาแล้วเนาะ
ว่ายังบ่
นี่ครับพานจักร เข้าไปเอาแล้วครับผม นี่ เป่าควันนะครับ คนที่ดูอยากเอามีมเป็นก็ เข้าไปก็เป่าควันใส่ซ้ำแบบนี้ครับผม <laughs> เอาออกมาห่วยหวี
ไปยินดอกมาวาน
นี่ครับ เอาเถอะมันจิตเมียนบุรีนะ ขย่าเลยขย่าเลย
เดี๋ยวไปเบาเดี๋ยวเดี๋ยว
มากันสามท่านนะครับผม เอาเขย่าเขย่า เขย่านี่มาเขย่าให้ใครเห็นเนี่ย คนไทยอยู่เจ้าอย่างไหมอย่าง เขย่าครับ
คนขาดอย่าสูงสอง
เป็นรังแรกนะครับที่พานขี้กากเป็นคนเขย่าครับขี้กากสองครับอันนี้ โอ้เดี๋ยวก็เห็ดเป็นวะ เมืองความสวยงามเนาะ นี่ครับผม
หวานหวานบ่มี
สวยสวย นี่ อย่างสวย ตัดมิมครับผมตัดมิม ของไทย
โอ้ทีห้างมันอยู่ปีนเนาะ
แก่ครับผมแต่ว่า น้ำสวยครับผม นี่ เมื่อกี้ให้พาน เป็นคนถ่ายนะครับ ก็ไม่ได้กดบันทึกในตอนตัด ก็ขออภัยกัน ไปครับผม สวย
ขออภัยเขาในหน้าที่นี้
นี่ครับตัดตรงนี้ รังเดี๋ยวเอาไว้ให้คืนครับผมเอา ก็นะครับผมรัง กินไม่ได้ก็ เอาห้อยไว้คืนนะครับ นี่ เพื่อประชากรของมิม เขาจะได้ ทำรังต่อไปนะครับผมขยาย รังต่อไป นี่ เจออีกรังครับใกล้ๆกัน เฮ้ ข้างบนครับผม
เอานะครับตอนนี้เอามิมนะครับ ไปแล้ว โอ้ยังงามบ้านนี้วะ เฮ็ดดีเฮ็ดดีโอ้หัก
ไป นี่
งามมัน
ขอตัดครับผม นิ่งๆนะพี่ ฝนก็ตกครับผม นี่ ผมปล่อยมาแล้ว อุ้ย
โอ้ กรอบขึ้นมากรอบขึ้นมา
เอา ทาง แตกครับผมตอนตัดเมื่อกี้ ฝนก็มาครับผม ก็ขอ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
Over the edge.